สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่านสวัสดี FC แฟนคลับช่องเย็นจิตพารวยทุกคนเลยค่ะ เรามาตามแนวทางกันต่อนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อากาศปลอดโปร่งโล่งแจ้ง เนาะพี่น้องเนาะเฮากะมาตามกันต่อค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขเนาะ แนวทางตัวเลข สูตรที่4นะคะ เด่นที่5 0 3 6 5036เนาะพี่น้องเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แรงใจเย็นจิตพอดีด้วยนะคะขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแล้วก็เฮงๆรวยๆเด้องวดนี้เด้อไอ้ตื่นน้ำเขาจักเทื่อได้เนาะพี่น้องเนาะรางวัลที่1เนาะ บ่เอาหลายเทื่อหรอกเอาเทื่อเดียวเนาะพี่น้องเนาะรางวัลที่1เนาะ เอาเทื่อเดียวเนาะพี่น้องเนาะรางวัลที่1เอาตัวเดียวเท่านั้น <laughs> เอาไม่เป็นเอาตัวเดียวก็เอาเทื่อเดียวกับพี่น้อง <laughs> เอาเทื่อเดียวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอามาตั้งเลยห้อง5 0 3 6มักบอพี่น้อง6เอา6ขึ้นไปแล้วก็เอา3ขึ้นไป เหลือ05เราก็จะเอา5 0 5 5กับ0มาไว้นี่เนาะเป็นน้องนะ ดึงขึ้นมาค่ะ0 5แล้วก็0ต้นโอ้ยไอ้0แล้วก็อะไรล่ะ0แล้วก็5 0แล้วก็5นี่เป็น6เป็น3เนาะพี่น้องเนาะ แม่แฟนเอ้า อย่างน้อยนี่น้อยนี่ ปากกาก็บ่มีหมึกตัวมัน ตามแนวทางกันต่อนะคะ FC ทุกท่านนะคะโอ้ย ตัวพี่น้องบนล่างค่ะ มากระจัดขัดกันเลื่อนผ่านเด้อพี่น้องถ้าเหลือตนก็ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้า65 63 65 63 60 30 53 เป็นเนาะ50 53 56 0 3 0 6 3 6ปากกามันก็มืดมืดเป็น ใส่ก็มืดมืดเป็นเนาะพี่น้องนะ ตามแนวทางกันต่อนะคะสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ ลงให้กี่สูตรแล้วเนี่ยนะคะ ดูนะคะลงให้กี่สูตรละ1 5 6 7หรือเปล่าเนี่ย แป๊บหนึ่งค่ะ3 3 2 1ใส่แล้วพี่น้องสูตรที่4นี่มัน ในสูตรที่10ละ สูตรที่7 วางไว้ใส่นอก <laughs> อ๋ออันนี้เป็น ของปู่ย่า จัดไว้ต่างหากเนาะพี่น้องเนาะของปู่ย่าเนาะ อันนี้จัดไว้ต่างหาก จัดไว้ต่างหากจัดไว้ต่างหากนี่เด้อสาวดำหาแป๊บเดียวค่ะ อ้าว ดึกดื่นเที่ยงคืนน่ะคือบนอนนั่นไผนอกบัน <laughs> อ่ะ ต่อกันเลยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็มาค่ะ น้อง แม่ย่าไพดีนะคะ ปู่ย่าสวนธรรมนะคะ FC ทุกท่านดูนะคะ ชอบหรือเปล่านะคะ อาม่าค่ะ FC ชอบก็จัดขัดเลื่อนผ่านเลยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ รวบรวมมาให้นะคะ ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะวันนี้เป็นวันที่8แล้วนะคะ เหลือไม่กี่วันค่ะ90เนี่ยเหลืออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ จะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องนะ สูตรที่4นะคะ เด่น4ตัวบนพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะอันนี้สูตรที่4นี่เป็นสูตรที่5นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ FC ทุกท่านชอบก็จัดขัดเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ถ้ามักกะกดไลค์กดแชร์นี้ด้วยจ้าแคปหน้าจอเอาไว้ค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้นะคะวันนี้ไปกับ แป๊บหนึ่งค่ะ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวค่อยลงต่อให้นะคะ วันนี้เป็นวันที่8ค่ะ รวบรวมให้แล้วนะคะหมดทุกอันเลยค่ะ อย่าลืมนะคะเลขน้องก้าวจอมใหญ่เลขสวยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะในงวดนี้ ขอให้เฮงๆทุกคนจ้า